สวัสดีครับทุกๆท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ วันนี้นะครับคืนนี้ก็เป็นคืนวันเสาร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายนนะครับ ตอนนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้า คาสิโนนะครับมารีนาเบย์แซนด์คาสิโนหรือ เอ็ม บี เอส นะครับที่ประเทศสิงคโปร์ สำหรับวันนี้นะครับก็จะให้ดูบรรยากาศหน้าคาสิโนนะครับว่าคึกคักขนาดไหนนะครับ คนมารอคิวเข้า เพื่อที่จะเข้าคาสิโนเยอะแค่ไหนยังไงนะครับสำหรับจุดนี้นะครับก็เป็นจุด เอ ที เอ็ม นะครับก็เป็นจุดที่ เป็นตู้ เอ ที เอ็ม กดเงินนะครับ กดได้ทั้งเงินท้องถิ่นแล้วก็เงินต่างประเทศ แล้วก็บัตรเครดิตนะครับ ก็เป็นจุดนิยมนะครับ ส่วนใหญ่เข้าไปแล้วก็ ตังหมดนะครับ แล้วก็ออกมากดกัน นะครับ เป็นระยะระยะส่วนตรงนี้นะครับก็เป็นแถวนะครับ แถวเข้าคาสิโนก็จะเห็นว่า คนเยอะมากนะฮะคืนนี้คืนนี้เป็นอะไรที่เยอะมากนะฮะนี่คือรอเข้าแถวนะครับ เสร็จแล้ว จุดนู้นนะครับ ก็จะเห็นว่ามี Security คอยกั้นอยู่ให้คนออกนะครับ ก็จัดการเรื่องของ traffic นะครับ คนเข้าคนออก อันนี้ทีมงาน Security นะครับ ก็ตรงนี้คนออกนะครับ คนออกจากคาสิโน ส่วนตรงนี้นะครับก็ จากจุดเมื่อสักครู่นะครับ ก็เว้นระยะนิดหนึ่งตรงนี้ก็เป็นจุดที่คนเข้านะครับ เห็นว่ารอเข้าแถวกัน เยอะมากนะครับ แถวยาวมากเลยนะครับ ช่องที่จะทำการเข้าไปเนี่ยก็มีหลายช่องด้วยกันนะครับ เป็นสิบช่องแต่ว่าคนก็ล้นนะครับ เต็มทุกแถว เพราะฉะนั้นคืนวันเสาร์นี่จะเป็นอะไรที่ฮิตมากนะครับ ส่วนช่องนี้นะครับ ช่องนี้ก็จะเป็น Singaporean นะครับ เป็นช่อง ของ Singaporean แล้วก็ พี อาร์ นะครับ ก็คือคนที่ถือบัตร permanent resident นะครับ ซึ่งช่องนี้เป็นช่องที่เสียเงินนะครับ คนท้องถิ่นแล้วก็คนที่ถือบัตร พี อาร์ เนี่ยจะเข้าคาสิโนแต่ละครั้งเนี่ยนะครับ ถ้าไม่เป็นไม่ชำระเป็นรายเดือนหรือรายปีนะครับ ก็จะเสียค่าเข้าครั้งละ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ นะครับร้อยยี่ ร้อยห้าสิบคูณยี่สิบห้าก็ลองคิดคร่าวๆประมาณเท่าไหร่นะฮะ ก็ สามพัน กว่าบาทนะครับ หรือถ้าเป็นรายปีนะครับ เป็นสมาชิกรายปีนะครับสำหรับคนท้องถิ่นก็อยู่ที่ประมาณ สองพัน กว่าเหรียญนะครับ หกหมื่น กว่าบาทอะไรประมาณนี้ผมจำตัวเลขที่ชัดเจนไม่ได้นะครับ ส่วนตรงนู้นนะครับก็จะเป็น foreign foreigner entry นะครับ ก็คือ เป็นทางเข้าของ foreign foreigner นะครับ ส่วนมุมนี้ก็คือ Singaporean แล้วก็ พี อาร์ นะครับ จุดนี้จะเบาบางนิดนึงนะครับ คนท้องถิ่นแล้วก็คนที่ถือบัตร พี อาร์ ก็น้อยนิดนึง แต่ถ้าเป็นตรงนู้นนะครับ for foreigner ตรงนู้นนะครับ ก็คือคนที่ถือบัตร work permit นะครับ S Pass หรือ work permit อะไรประมาณนี้นะฮะ ก็จะเข้าแถวตรงนู้น แล้วก็คนนักท่องเที่ยวที่ถือพาสปอร์ตนะครับ ก็จะไปเข้าแถวตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้น เห็นว่าคนเยอะมากนะ คนเยอะมาก การเข้าคาสิโนนะครับครับตรวจ การเข้าคาสิโนของที่นี่นะฮะ จะมีการตรวจค่อนข้างเข้มเลยนะฮะ ตรวจค่อนข้างเข้ม จะเข้าจะออกนี่ตรวจเข้มเลยนะครับ โอเคครับ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศยามค่ำคืนของคืนวันเสาร์นะครับ ก็เก็บภาพมาฝากกันนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สำหรับมุมตรงนี้นะครับ ก็จะเป็นมุมส่วนใหญ่จะเป็นมุมร้านขายนาฬิกานะครับ ผมก็มาเดินเที่ยวนะฮะ วันนี้ก็กลับแล้วนะครับ